โอเคเลยอย่างเงี้ย
ต้องเฮดอะไร
หืม
อะไรอ่ะ
โอ้โห map map <laughs> โอ้ my god
โอ้แม่
เอาใครสายอะไรบ้างเนี่ย ผมสายแท่นเหมือนเดิมแล้วกัน
เราใส่ธนูใส่ธนู
โอเค fishing rod ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
เวลามันมาใกล้ตบมันตกมัน อ่าตอนนี้แนะนำให้ลงเหมือง
พี่เบสอยู่ พี่เบสไปไหนวะ
นี่ข้างๆคุณจุลินเนี่ย
อ๋อเห็นละ
เอ๊บโอเค ไม่เอานี่มาทำไมเนี่ย
เปิดกล่องก็ได้
แม่งโดกูหมดเลยไอ้สัตว์
เปิดเปิดกล่องก็ได้
ข้างบนข้างบนเปิดไม่ได้จุลิน
อ๋อ
อ่า แล้วเหมืองอยู่ไหนเอ่ยอ๋อเจอเหมืองแล้วเจอเหมืองแล้ว
เอ้าเปิดกล่องไม่ได้ข้างบนใช่ไหม
อ่า ข้างบนเปิดไม่ได้
เมือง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 ไหนวะ
ไปเจอเหมืองแล้วจุลินลงมาเร็ว
ไม่ว่า ไม่มีดาบเลยอะแม่งโดกูไปหมดเลย ดาบแม่งโดกูหมด
เอ้ยพี่เบส
โอ้ข้างล่างมีกล่อง
กูได้เสื้อใส่แล้ว
นี่นี่มีดาบให้อยู่ มีดาบให้อยู่นี่ใช่ผมลงมาเหมืองอะเหมืองอะ
ที่ไม่มีที่แอค
อ่า ตรงนั้นเปิดกล่องนะฮะ
ยังนะ
เอ้าของไม่เห็นมีวะ อ๋อ นั่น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 ข้างหลังข้างหลัง อ่า นั่นแหละ มีมันจะมีดาบอยู่เห็นปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยกล่องเนี้ย มีเสื้อมีดาบอยู่
ดาบเล็ก
อ่า เสื้อเพชรอะเสื้อเพชรนะเห็นปะ อ่า โอเค
แม่งครบพอดี
ขาดรองเท้า
รองเท้าเหรอ กำจุดแม่งแงะหมดเลย <laughs> ชิบหาย อ่า แท่นอยู่ที่เรานะ อ่า แท่นอ่ะ
โคตรหิว ไม่ทำไม่มีดาบเหล็กอีกอันนะไม่มี
ไม่มีแล้วล่ะ เราตีไปแล้ว <laughs> กำเราไม่มีธนูอ่ะ
อ๋อ
ชิบหายแล้วไง อืม
ดาบเพชรไว้เป็นชั้น
ตรงนี้ต้องเป็นธนู
บ้านไหนมีลานเพชรบ้างกลางไปทางตรงกลางไปทางไหนวะ
อ่า ตรงกลางมันจะเป็นไอ้ตึกใหญ่ๆอ่ะ หลายๆชั้นอ่ะ นั่นแหละตรงกลาง
เปิดหมดเลย
อืม เพื่อนเอ้ย เป็นในบ้านยังเพื่อน
เรื่องหาทอง
พี่เบส พี่เบส ขุด อันนี้มาด้วยนะ อ่า อะไรนะ ขุดแท่นมาด้วย อีวิน เอ อีวิล อีวิล เอ็นวิลเออนั่นแหละ
เอ็นเอ็นวิวเอ็นวิว
นี่นี่ตรงกลาง โอ้ my god โอ้ my god ธนู ธนู อ่า คลิปเราจะรอดไหม เฮ้ย ไปทางขวากันดีกว่าไหม ทางขวาน่าสนใจ ทางขวาน่าสนใจนะเนี่ย
ไปเลยดีเลย
ถ้ากูตกกูก็ไม่น่าสนใจแล้วนะกูบอก
เฮ้ยมันโดนลาวาไหม้กัน
เออว่ะ กูเสียวตกว่ะ
ผมมาสายเผาทองครับ
ต้องเผาด้วยนะ ถ้าเป็นทองอ่ะ เฮ้ย อย่าขุด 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 จุลิน อย่าขุด
กูจะพอแล้ว
เดี๋ยวกูตกอ่ะ เพื่อน เพื่อนมึงต่อเลย กูรู้มึงเก่ง กูรู้มึงเก่ง กูให้มึงต่อ
ดีมาก ดีมากเลย
กูขอคราฟชุดแป๊บ
ดีมาก วิ่งหนีกันหมดเลย
ตัดเห็ดนี่หว่า
ไป
เพชรเหลือสี่เม็ดมีใครเอาไหมเอ่ย
เฮ้ยหนีเนี่ย
ไอไอไอ อาจุลินก็ได้อะ
เผานานจังวะ
โถนะ
กำไม่มีธนูอ่ะชิบหาย เฮ้ยฮัลโหลมาธนูก็ธนูธนูเบาเบานายเพื่อนมา เบา เบาเวอร์ ชิบหายเปิดประตูไม่ได้
ไม่มีอาหาร
เบา เบาเบาเบา
ไม่ไม่มีใครต่อได้
ว่ากล่องข้างบนมันเปิดไม่ได้ว่ะ
ทางปลอดภัย ไปแล้วเว้ย
ชิป
อย่ายิงหนูเอือ
อึ๊บ อือหือ
เฮ้ยแม่งบัก
ไปก่อนเลย ไปคนแรกเลย
ไปไหนเอ่ยโอ้ยทางซ้ายมาทางซ้ายมา อ้าวจุลีนตายแล้วเหรอ เป็นอะไรตายอ่ะ
โดน โดนสตันธนู
กำ ไม่น่าเลย บอกเลยให้ต่อข้าง ไม่งั้นมันจะดิงเราเอ้ยใจ
มาบังกูทำไมวะเนี่ย
ดูดูครับ
เฮ้ยไอ้ไอ้ใจเย็นไอ้อึ๊บแม่งเฉียดฉิว
ท่านผู้ชม
จะตายห่าแล้วเนี่ย
หัวแม่ง
โอ้ตอนนี้สิงร่างไอ้เพชร สิงร่างเพชรแล้วตอนนี้ ผมไปดูบ้านนู้นให้
ไอ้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 มึงต่อฝั่งนี้ดิไอ้มึงต่อริมดิไอ้ต่อริมไอ้ต่อริม ต่อหินริมให้หน่อยเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ มันไม่มีคนแล้วบ้านนี้
มึงจะไปปิดหน้าเขาทำไม
ต่อ มันไม่มีคนละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บังไว้บังไว้บังไว้ปิดไว้ปิดดิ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 
มันไปบ้านนู้นกันหมดแล้ว
โอเคหลบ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 
พี่เบสบินเลยพี่เบส
บิน
อีกแล้วมันใช้ได้เหรอ
เฮ้ย
ลองดู
ถ้าเราโดดถึงลงน้ำถึงอะจะดีเลย เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ตรงนี้มันยังไม่ถึงเฮ้ยโทษโทษโทษ
ถึงแล้วลงน้ำถึงแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงเราต้องไม่เสี่ยง
อย่าเสียงอย่าเสียง
เราต้องไม่เสี่ยง
มันหายไปหมดเลยวะ โอ้ธนูสองเลยวะ
ถึงเลยถึงกระโดดเลย
เออโอเค
ตัว
โอเคถึง
ไปอะจังหวะนี้
เอิ่มขึ้นตรงนี้ก่อนเออเออเออ
ดูไอ้เพื่อนกูด้านหลังเลยพี่เวสดูกูด้านหลังเออกระโดดลงมาล่วง ล่วง ไปล่วงหมดเลย
ต่อเลยต่อเลยอย่างเงี้ยต่อเลย
พี่เวสนำกูได้
เฮ้ยอีกหนึ่งหัวใจอ่ะโอเคโอ้
โอ้ยแหลกว่ะ
มันอยู่ไหนหมดอ่ะ
ไม่หายไปหมดเลย
อ้าวกำ
ไปถึงบ้านตัวเองละ
มันไปนู่นหมดแล้ว
อ้าว
อ้าวไปนู่นแล้วครับ
กูมาแม่งไปเลย ไม่มีมันไม่มีลูกธนูให้กูเลยเหรอวะ
ไปกลางหมดแล้ว
ไม่มีลูกธนูเลยอ่ะ
มันไปกลางหมดแล้ว
พันหนึ่งจุลินเราหาไม่เอาหาธนูไม่เจอ ไม่มีธนูอ่ะ หาย ชิบหายไปเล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 ย
โอ้ตอนนี้มันเปิดศึกเปิดศึกกัน
let's go อ่า
บวกกันแล้วเหรอ
มันบวกกันอยู่เหรอ
ไม่
ไม่มีธนูอีกแล้ว
ไม่ตีโดนได้ด้วย
โอ้ไม่ ปวดหัวเลยวะเนี่ยเฮ้ยเกือบ
ป่าเล่นแม่ง
โอ้โหเปิดศึกกันแล้วก็ตายไปหนึ่งโอ้โหยอด
เฮ้ยนี่ไงเจอธนูแล้วแหม่ ให้มันได้อย่างงี้สิครับ มันกำลังตีนอยู่เหรอ
โอ้
ไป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  let's go let's go oh my god
บวก ใครแม่งไม่มีเสื้อสองคนรวดเลยวะ โคตรเดียว
อ๊บ อ่ากลางไปทางนี้กลางไปทางนี้ โอ้โอ้โอ้เจอแล้วว่ะเจอแล้วว่ะ มาแล
สงครามจังห้วะนี้นะเป็นยังไงครับ
วไอ้ควาย
เอาล่วง
ไอ้ควาย
What the hell
ล่วง
ไอ้เหี้ยแม่งยังรอโอ้ของเต็มเลยอ่ะ
มันฆ่าเมื่อกี้
มันอยู่ข้างบนเหรอ
ของเต็มเลยอ่ะของเต็มเลยอ่ะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มีน้ำยารีเจนด้วยเว้ย อ๋อเอาเอาใครที่ไม่มีชุดเพชรใครที่ไม่มีชุดเพชรอ่ะมาเอาเลย
เฮ้ยกางเกงเพชรโล่แป๊บ เฮ้ยโอ้โหผมโดนไปทันว่ะ
ดมไม่ทัน อ่าแท่น
หมวกเพชรข้างล่างยึดต่อ
เอิ่ม ได้เฮ้ยเฮ้ยเห็นชื่อคนทางนู้นน่ะนะ ไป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  let's go let's go
อ้าวคุณอยู่ไหนวะเนี่ย
มันจะโดดถึงไหมเนี่ย
มันต่อไปนู่นแล้วยิงได้แล้ว
อ้าว ชิบหาย โอเคเจอแล้ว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  โอ้ my god จุลิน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  โอ้ my god ดับแล้วหนึ่งดับแล้วดับแล้วหนึ่งดับแล้วหนึ่งสองสองตัวที่สองตัวที่สอง
ไหนกันวะ
อย่า
ลุมลุมลุม
ลงไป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 เลยลากอย อ่าทำอะไรกันเอ่ย
เออ
ทำอะไรกันเอ่ย เอ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหาอีกตัวหนึ่งก่อนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
มันอยู่นะกัน นี่มันอยู่อีกเกาะนึงอ่ะอยู่ตรงข้ามแล้วมันต่อกับอีกที่ มัน
เอา
เล่นพ่อมึงนี่
กรรม
เราแรงเอเอสัตว์ เฮ้ยมันโกงอ่ะ
กรรมเลยอย่างนี้
เฮ้ยใครมันเล่นอะไรวะไอ้เหรอ
เออ เอา
โอ้โหมันเทิงไหมเนี่ย
อะไร มันเอาเบ็ดตกปลา
แล้วก็ตกเรื่อยๆเลยนะไอ้เนี่ย
ทำกูตก ทั้งงั้น ชิบหาย
ตั้งใจวะนะมึงตั้งใจวะนะ
มันจะคิวคนเดียวใช่ไหม อ่ะอ่ะดูดิมันจะออกหล่อไหม
ถ้ามึงตายนะ ถ้ามันตาย
เอาดิไปดิกลัว
ไอไปเลยไอ
ไปดิ
ถ้าไอชนะได้ให้หนึ่งบาท
หลังหลังหายไปเลยไอ้กลัวเหรอบุกดิ
แม่งอุตส่าห์
เออตีมันตีมันดิ
เออ
ตีมันให้ตกตีมันให้ตกตีมันให้ตก
แค่ใช้ขวาน แค่ใช้ขวาน
เออ
เออ
เออผ่าน
อยากคิวก็บอกคนดีๆก็ได้
ยังดี
แค่เพียงเดียว
โอเคชนะไปง่ายๆแค่นี้เอง
ไอ้ฆ่าตัวนี้เลย